One two three เฮ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่มีนานะคะ วันนี้นะคะมีนาอยู่ที่ไหน <laughs> อยู่ระหว่างทางนะคะ เพราะว่ามีนาแฟนแล้วก็น้องออสกำลังกลับบ้านปีใหม่นะคะ กลับที่นครพนม เพราะว่าอันนี้คือบ้านแฟนของมีนานะคะ เดินทางมันไกล รถมันติด แล้วก็ถ้าไปยาวๆก็น่าจะขับ 12 ชั่วโมง ซึ่งครอบครัวเราไม่ไหวอยู่แล้ว เราก็เลยแวะไปเที่ยวที่บุรีรัมย์ก่อนจะกลับนะคะ เมื่อวานก็ขับ 6 ชั่วโมงนะคะ มานี่บุรีรัมย์มาที่เดิมนะคะ แล้วก็แวะไปเจอเพื่อนมีนาที่ชื่อมาลีนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้จักเนาะ เพราะว่ามีนาเคยทำคลิปกับเขาไปแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ก็แวะไปเที่ยวเฉยๆ ไม่ได้ทำคลิปกับเขาอะไรเงี้ย แค่คุยกันเขาก็จะพาไปดูบ้านนะคะ คือเขาสร้างบ้านใหม่ เพราะว่าเขามีค่ายมวยแล้วก็เขาดูแลเด็กๆเยอะแยะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องของเขานะคะ ก็ไปดูคลิปเก่าๆที่มีนาเคยทำเดี๋ยวจะลิงก์ใน description ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเล่าให้ฟังยาวเกินนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ไปดูบ้านใหม่ของเขานะคะ มันยังไม่เสร็จแต่ว่าก็ดูไปก่อน แต่ว่าตอนทางกลับก็อาจจะไปแวะกับเขาอีกทีนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็แวะไปเฉยๆ เดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปไหนๆแล้วก็ทางกลับด้วย เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อน <laughs> อันนี้นะคะ เราอยู่ที่เดิม เราอยู่รีสอร์ทเลื่อนไทย มันอยู่ที่อำเภอพุทธสงฆ์นะคะ ที่บุรีรัมย์เพราะเราชอบที่นี่เพราะว่าหมามันอยู่ได้ เรื่องปกติของเรานะคะ ก็คือว่ารถมันเต็มมาก มีมาลังรถตัวหนึ่ง <laughs> แล้วก็มีของเต็มไปหมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปหาหมาลิก่อนดีกว่า <laughs>
ว้าว
เอ้ามีบ้านเล็กๆด้วยเหรอ
น่าจะเป็นค่ายป่ะ เป็นฟิตเนสป่ะ ต้องถามเขา
บ้านใครเนี่ย
สุดยอด ดูดิ
เฮ้ยสวยเลย
กว้างมาก
อ๋อ มีรั้วด้วย
ใช่ มีสนามฟุตบอลเลยสุดยอด
เอ้ย
โอ้ สนามฟุตบอลเลยนะ
เจ๋งเลย
ให้เด็กๆไม่เบื่อ
<laughs>
<laughs> สุดยอด ให้ออสการ์มาอยู่เลยประจำเป็นนักมวย
อ่ะใจออสการ์มาอยู่นี่เหรอ
ใช่
ให้ออสการ์มาแคมป์นะ
แคมป์
ก็ได้ไป2 อาทิตย์
ใช่ มาแคมป์กับแม่มะลิ
เออ จริง
เย้สุดยอด
แคมป์แบบฝึกอดทน
Punch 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 let's go punch เตะด้วยลูกเตะออสการ์เตะด้วยครับ โอเค โอเค ได้ลูกได้ส่งได้ โอเค เตะเลย
อันนี้อะไรนะ
ของเรียนอาคารเรียน
เฮ้ยสวยเลยกระเบื้องอ่ะ
นักมวยห้ามขาดการศึกษานักมวยต้องมีการศึกษาด้วย
นี่ออสการ์นั่งได้เลย
ออสการ์นั่งเลยลูกนั่งเรียนนั่งเรียน
นั่งวาดรูปเลย
โอ้สบายไหม
อันนี้จะเป็นออฟฟิศเก็บพวกคอมพิวเตอร์
เป็นห้อง guest room ไป
ค่ะ
อืม
แล้ว
ดีแล้ว
1 2 3 4 จำได้ไหม
สี่ จำได้ไหมลูกเด็กๆมาแล้วนี่
โอ
โอ้้อะไรอะลูก
บายบาย บายบาย ตอนนี้มาดูไข่ของมาลี่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็บ้านด้วย คือมันใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็มันดูสวยงามมากเลย มันกว้างดี แล้วก็มันแบบ feeling มันดีอ่ะ แต่ว่าวันนี้เด็กเรียนก็เลยไม่มีเด็ก แต่ทางกลับน่าจะเขาไว้อีกที เพราะว่าอยากดูความคืบหน้าอีกทีด้วยนะคะ ก็คุยกับมาลีตั้งเยอะเนาะเขาก็พูดถึงปัญหา พูดถึงอะไร พูดถึงเด็กๆ พูดถึงมันดู เขาดูทุ่มเท
ดูเหนื่อย <laughs> ดูเหนื่อยและวุ่นวาย
เลย เเขาดูทุ่มเทจริงๆนะในเรื่องของเด็กอะแต่ว่าเขาก็พูดถึงเด็กมันก็ดื้อบ้างไม่ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า อ่า อ่า
แล้วก็แบบต้องจัดอารมณ์ แล้วก็ต้องจัดอะไรนะงาน เพราะว่างานก็มีเยอะเนาะหลายๆคนมันต้องแบบทุกคนก็ต้องมีวินัยมาล้างจานเองมาดูแลตัวเองอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าคนเดียวมาดูทุกคนได้เหมือนเราอะเราสองคนมาดูออสบางทีก็สามคนมาดูออส
ก็วุ่นวายแล้วนะทีนี้ก็เหนื่อยแล้วนะ
<laughs> จริงไหม
มะลิ15คนอ่ะ
15 คนแล้วแล้วก็มันจะมีคนไปไปมามาตลอด
แล้วก็อ่านตรงนี้กัน
แต่ว่าทางกลับก็จะไปเยี่ยมอีกที แล้วก็จะดู ความคืบหน้าของบ้านว่ามันเสร็จหรือยัง แล้วก็มาดูเด็กๆมาเล่นด้วยนะคะ แล้วก็ให้ออสการ์มาเล่นด้วย แต่ว่าตอนนี้จะไปนครพนมต่อ
ใช่
Let's go
Let's go.
มิกากลับมาแล้วไปที่ต้องไปเที่ยวต่อเนอะไปเที่ยวต่อพร้อมไหมที่จะขับรถแคบๆอ่ะ นี่มีการนั่งอยู่นี่แคบๆออสการ์นั่งอยู่นี่แคบๆทุกอย่างแคบ มันมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าซื้อรถใหญ่ได้แล้วหรือว่ารอสปอนเซอร์รถใหม่ <laughs> อยากได้มากแต่อันนี้ได้ก่อน ก็ดูบ้านมาริมาแล้วเนาะแล้วก็มันสวยงามมากกว้างมากนะคะ แต่มาริก็เล่าให้ฟังหลายเรื่องเนาะที่มันยุ่งยากแล้วก็มันอาจจะไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบเท่าที่มันดูเนาะมันไม่ได้ง่าย คือมันอาจจะได้คนบริจาคก็จริงนะคะ แต่คิดดูสิเด็กๆ15คนส่วนใหญ่ก็เด็กเป็นเด็กผู้ชายกินเยอะใช้เงินเยอะ แล้วก็มาริก็ทำงานเหมือนเดิมนะ ไม่ได้แบบว่าจะไม่ทำงานทำงานเหมือนเดิม แล้วแฟนช่วงนี้เขาไม่ได้กลับแคนาดาก็เลยไม่มีงานส่วนนั้นด้วย แต่เขาก็บอกก็คือถ้าแฟนกลับแคนาดาเขาก็จะเหงาอะเนาะเข้าใจได้นะ เพราะว่าถ้าเป็นมีนามีนาก็เหงา มีนาไม่อยากจะห่างไกลจากแฟนอะมันไม่สนุกอะมันต้องอยู่เป็นครอบครัวจริงๆนะ มีก็อยากลงน้ำแต่ไม่ให้เพราะว่าต้องขึ้นรถนะจ๊ะ นี่โรงแรมมีนาเคยโชว์ไหม มันก็น่ารักดีทุกครั้งที่เรามานี่นะเราก็ลงมาอยู่นี่ เพราะว่ามันก็ง่ายๆแหละ ง่าย ๆ ไม่แพงแล้วก็หมาอยู่ได้ แล้วก็มีที่ให้วิ่งหมาโอเคเลย ไม่ใช่แบบติดถนนเลยอะไรเงี้ย แล้วก็มีหมาเจ้าถิ่น ไม่ที่นี่โอเค ชื่อเรือนไทยหายากหน่อย เพราะมันไม่ได้อยู่ใน Google นะจ๊ะ แต่อยู่ใกล้ๆตลาดพุทธไธสง เผื่อคนมาแวะ ตอนนี้นะคะก็ต้องเดินทางต่อนะคะ ตอนนี้ประมาณใกล้ถึงเที่ยง ไม่อยากจะถึงบ้านดึกมากนะคะ ก็เลยต้อง รีบไปแหละ เพราะว่าอีกนครพนมอีก5-6 ชั่วโมงแหละ แต่ถ้าเราอะนะ น่าจะ7 ชั่วโมง เพราะว่าเราก็ต้องพักบ้าง เมื่อคืนออสการ์ตื่นตอนตี 3ไม่ยอมนอน แล้วก็นอนอีกทีตอน ตี 5ก็สนุกดี ไปเที่ยวกับเด็ก เนาะ พ่อแม่คนที่ดูก็น่าจะรู้ โอเค ไปต่อกันเลย
ครับไปต่อกันเลย
ไปต่อ
โอเค go let's go
ไปเก็บของหมดแล้วใช่ไหม
ยังเลยของมิกะ
อุ้ย อ๋อ มีกำลังขึ้นรถ โอเค
Yeah hello มิกะ
นี่มีการนั่งอย่างนี้ นั่งได้เนาะ มาพลัด
นี่มีที่นั่งให้มิกะด้วยครับแบบนุ่มๆเลย
<laughs> สบายไหมลูก ไม่ค่อยสบายแหละ ร้อนด้วยอ่ะ แต่มิก้าก็ถอนได้ แล้วก็ออสการ์อยู่นี่ ของอยู่นี่ นี่ป้าป้าซื้อให้ในเซเว่นตอนตี 3ใช่ไหมลูก พาไปเดินเนี่ย ข้างหน้ามีเซเว่นนะจ๊ะ ก็พาไปเดินตอนตี 3นะแต่มาม่าทำอะไรรู้ไหม นอน วันนี้คงจะต้องขับรถเองเพราะว่าเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยตื่นแล้วนี่
วันนี้ จะขับใช่ไหม
ใช่ขับได้ครับ
กำลังเล่าให้ฟังว่าเนี่ย อันนี้ซื้อตอนตี 3
<laughs>
ลูกอยากออกตอนตี 3อ่ะ พ่อก็เลยจัดไป ถ้าเป็นแม่นะ ไม่นะบอกให้นอน <laughs> ไปต่อแล้วก็ไปแวะไปซื้อกาแฟก่อน
ครับผม
ใช่ไหม coffee
Coffee ออสการ์
ซื้อ
Coffee, coffee.
ไม่ใช่
<laughs>
ซื้อ coffee ก่อน ออสการ์กิน coffee ไหมจ๊ะ กินไหม
กินกาแฟไหม
กินไหม กินไหม กินไหม
กล้าบอกไม่กิน
ไม่กิน ออสการ์กินช็อกโกแลต
แล้วแย่งมาม่า
กิน
Chocolate.
ใช่ ช็อกโกแลต กินช็อกโกแลต ไม่ใช่ช็อกโกแลต กินช็อกโกแลต จริงไหม
ล้อเลียนลูกทำไม
อเมซอน อเมซอน สวัสดีครับ
ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหลออสการ์ โอ้ใกล้ถึงบ้านแล้วแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไร
เป็นไรทำไมหยุด
เพราะว่ามี bus
ทำไมหยุด
stop เหมือน bus จะเสียเออเสียแต่ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้เขาไม่เป็นไร
มันก็ต้องรอไป
ใช่
ไปต่อแล้ว
ไปต่อแล้วครับเจอกัน
เจอกันไหน
ที่บ้าน
ร้านเนื้อย่างใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อยากกินเนื้อย่าง
ปอจุกนะคะที่นครพนม มาเลย ถึงแล้ว ออสการ์ทำอะไร
ออสการ์จะรำจุดพลุ
ออสการ์ชอบมากเลย
ออสการ์ชอบ one two three โอ้ เฮ้ย โอเค one two three ถอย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  โอเค บ๊ายบายโอเค one โอเคเข้า
ไม่ติดแล้ว
เข้า
ดับแล้ว
แล้วดับ
ดับแล้วมันเอาส์ไง ชื่อมาเร็ว
ฮัลโหลต่างจังหวัดจุดได้นะครับ พอแล้ว พอแล้ว
ยังไม่หมดเลยยังมีเยอะ
ไม่หมดเลยแบบคุณปู่จุดต่อเลยลูก
เนี่ย จดต่อเลยโอ้
โอ้ไม่ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยครับ
ว้าว
ชอบ
ตอนนี้ถึงแล้วกำลังจุดไฟพลุ กับคุณปูอยู่ ออสการ์ชอบมากเลย
โอ้ ว้าว ออสการ์ชอบเลย ว้าว ชอบไหมลูกออสการ์ชอบไหม ไฟพลุ โอ้ โอ้โอ้ ยังไม่หมดเลย จับได้ลูกจับได้ออกมาโอ้ what is that yeah โอเคจับได้ <laughs> จับได้ ยังไม่คุ้นเคยมาม่ามาม่าเอามาม่าจับมาม่าจับแล้วออสการ์จับไหมลูก ออสการ์จับโอ้ โอเคพูดได้ วู้ circle.
ถึงแล้วนะคะถึงนครพนมแล้วก็ที่จริงมาถึงเมื่อวานเนาะแล้วก็มาเล่นไฟพลุกับคุณปูนะคะน้องออชอบมากแล้วก็ไปนอนเพราะว่าเดินทางมันไกลนะคะแต่ว่าตอนนี้ถึงแล้วเย้ดีใจด้วยแล้วก็ อากาศดีมันหนาวดีมันเย็นดีนะคะเมื่อเช้านี้คลิปนี้นะคะก็เป็นเดินทางสั้นๆเนาะแล้วก็จะไปเที่ยวต่อที่นครพนมเดี๋ยวก็ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะพาไปด้วยแต่ยังไงก็หวัดดีปีใหม่สำหรับทุกคนนะคะถ้าดูคลิปนี้น่าจะปีใหม่แล้วแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะในปีนี้แล้วก็ มีโชคเข้ามาในชีวิตแล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะปิด vlog แล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวต่อแล้วยังไงเจอกันใหม่ใน vlog หน้านะบ๊ายบาย